ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ คิดเขียนคุย เขียนโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ จับตาดูความวิบัติของตระกูลชินวัตร นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรไปเดินเที่ยวเล่นดูแสงสียามราตรีที่ซอยบางลาหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตแบบชิวๆ เห็นภาพแล้วไม่ต่างจากนายกรัฐมนตรีเทวดาไปตรวจราชการ เพื่อดูบรรยากาศเมืองท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต ซึ่งเป็นจังหวัดที่รัฐบาลชุดนี้โดยทักษิณคิดเศรษฐาธรรม ปักหมุดเป็นตลาดการท่องเที่ยวแหล่งสำคัญที่หารายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น ทักษิณชินวัตรแม้จะออกข่าวว่าการเดินทางไปจังหวัดภูเก็ตทริปนี้ระหว่างวันที่ 29 เมษายนจนถึงวันที่ 2 พฤษภาคม ไปเที่ยวเพื่อการพักผ่อน แต่ภาพที่ออกมายิ่งกว่าพระยาเหยียบเมืองหัวเมืองภาคใต้ หลังจากไปเหยียบหัวเมืองภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่มาแล้ว เพราะถึงขนาดนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พ่อเมืองเจ้าของพื้นที่ยังต้องมาต้อนรับและคอยอำนวยความสะดวกแบบมือกุมเป้า มิหนำซ้ำในขบวนของทักษิณชินวัตรยังมีนายสุวัจน์ลิปตพัลลภประธานพรรคชาติพัฒนา ผู้เป็นเจ้าของพรรคชาติพัฒนาตัวจริง ที่เพิ่งจะปลดคำว่ากล้าออกจากสร้อยท้ายชื่อพรรคชาติพัฒนากล้า กลับมาใช้ชื่อเดิมว่าชาติพัฒนาเดินขนาบข้าง ซึ่งนายสุวัจน์นอกจากจะเคยเป็นลูกน้องเก่าของทักษิณชินวัตรแล้ว ก็ยังจัดว่าเป็นนักการเมืองเก่าแก่ประเภทไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร มี DNA เดียวกับนายสมศักดิ์เทพสุทินและนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ที่ไม่ถนัดเป็นฝ่ายค้านแต่ยินดีที่จะเป็นฝ่ายรัฐบาลโดยไม่มีข้อแม้ได้ทุกเมื่อ ขบวนแห่แหนของทักษิณชินวัตรในการทัวร์แสงสียามราตรีที่จังหวัดภูเก็ตครั้งนี้ ยังมีน้องสาวคู่บุญเจแดงเยาวภาวงศ์สวัสดิ์อดีตเจ้าแม่กลุ่มวังบัวบานที่เป็นมุ้งการเมืองใหญ่และทรงอำนาจในพรรคไทยรักไทยเมื่อครั้งอดีต และนายสมชายวงศ์สวัสดิ์สามีเจ๊แดงอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 26 ของประเทศไทยร่วมเดินติดสอยห้อยตามด้วย สำหรับนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ผู้เป็นน้องเขยของทักษิณชินวัตรนั้น ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยว่า เป็นนายกรัฐมนตรีในจำนวน 30 คนของประเทศนี้ที่ไร้บุญวาสนา ไม่เคยได้เข้าไปนั่งเก้าอี้นายกบนตึกไทยคู่ฟ้า ซึ่งเป็นห้องทำงานของนายกในทำเนียบรัฐบาลแม้แต่นาทีเดียว เพราะถูกกลุ่มประชาชนลุกขึ้นมาประท้วงขับไล่ และมีการปิดล้อมทำเนียบรัฐบาล อันเนื่องมาจากการเป็นรัฐมนตรีหุ่นเชิดของทักษิณ นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ได้รับเลือกจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2551 และต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2551 ด้วยเหตุเพราะพรรคพลังประชาชนที่อวตารมาจากพรรคไทยรักไทย ซึ่งนายสมชายรักษาการหัวหน้าพรรค ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคกรณีนายยงยุติยไพรัตน์รองหัวหน้าพรรคพลังประชาชนทุจริตการเลือกตั้ง ส่งผลให้นายสมชายต้องพ้นจากความเป็นนายกไปด้วย รวมเวลาที่นายสมชายวงศ์สวัสดิ์นายกรัฐมนตรีในสังกัดตระกูลชินวัตรที่ถูกโลกลืมและมีบุญวาสนาได้เป็นนายกเพราะแรงดลบันดาลของพี่เขย แต่กำบังเพราะต้องเป็นสัมภเวสีอยู่นอกทำเนียบรัฐบาล มีโอกาสเป็นนายกเพียงแค่ 75 วันเท่านั้น โดยเฉือนสถิติพลเอกสุจินดาคราประยูร นายกรัฐมนตรีคนที่ 19 ของประเทศไทย 27 วัน ทั้งนี้พลเอกสุจินดาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 48 วัน เป็นนายกที่นั่งอยู่ในตำแหน่งสั้นที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย หากย้อนดูนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดของทักษิณชินวัตร ที่ทักษิณเป็นผู้กำหนดและคอยชักใย3คนคือ นายสมัครสุนทรเวช นายสมชายวงศ์สวัสดิ์และนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ผู้มีบุตรชายคนหนึ่งแต่ทุกวันนี้ยังใช้นางสาวนำหน้าอยู่นั้น ยิ่งลักษณ์อยู่ในตำแหน่งยาวนานที่สุดรวมเวลาที่เป็นนายก2ปีกับ275วัน รองลงมาคือสมัครอยู่ในตำแหน่งนายก223วันโดยอยู่ยาวกว่านายสมชาย148วัน ต้องดูกันต่อไปว่า นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดคนที่ 4 ของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณ ซึ่งเป็นนายกได้เพราะอิทธิฤทธิ์ของทักษิณในการเสกจากพ่อค้าด้านอสังหาริมทรัพย์ให้ขึ้นมานั่งตำแหน่งนี้ จะนั่งอยู่บนเก้าอี้นายกได้อีกนานสักกี่มากน้อย เพราะแค่7 เดือนกว่าก็เห็นเป็นเชิงประจักษ์แล้วว่า นายเศรษฐาทวีสินสอบไม่ผ่านเป็นได้แค่แมลงวันตัวหนึ่งเท่านั้น ทุกวันนี้ ราคาสินค้าข้าวของที่มีความจำเป็นต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน โดยเฉพาะราคาพืชผักผลไม้หมูเห็ดเป็ดไก่ รวมทั้งไข่และเนื้อแพงทั้งแผ่นดิน ประชาชนล้วนได้รับผลกระทบและเดือดร้อนกันโดยทั่วหน้า อีกทั้งสถานการณ์ในวันนี้เมื่อเทียบกับนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดของทักษิณชินวัตรทั้ง3คนดังที่กล่าว ก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในอดีต ทักษิณชินวัตรคอยชักใยนายกหุ่นเชิดจากนอกประเทศ แต่ในวันนี้เงื่อนไขเปลี่ยนไป เพราะทักษิณนั่งชักใยและบงการอยู่ในประเทศแบบเรียกได้สั่งได้ สามารถจะสั่งให้เข้ามารายงานข้อราชการตามบัญชาเมื่อใดก็ได้ทุกเวลานาที ขนาดว่าเป็นแค่นักโทษที่อยู่ระหว่างการพักโทษ ยังทำตัวเหมือนพระยาเหยียบเมืองได้ถึงเพียงนี้ และลองนึกภาพดูว่า คนอย่างทักษิณที่มีนิสัยถาวร ขี้โอ อวดฉลาด อวดเก่ง ไม่ยอมเป็นรองใคร และมีความอาฆาตอำมหิตเป็นเจ้าเรือน จะแสดงอำนาจบาตรใหญ่แค่ไหน เมื่อหลุดจากโซ่ตรวนของความเป็นนักโทษคดีทุจริต ได้อีกทางหนึ่ง ไม่เฉพาะแค่เวลาบนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีของเศรษฐาทวีสิน ที่ประชาชนเฝ้าดูว่าจะสั้นหรือยาวแค่ไหนเท่านั้น ความวิบัติชิบหายของตระกูลชินวัตรก็ยังเป็นที่จับตาของคนไทยด้วยว่า จะมีชะตากรรมเช่นใด บาปกรรมนั้นมีจริง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ รุ่งเรืองปรีชากุล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty.